ไหนใครว่าอสังหาไทยเนี่ยกำลังซึมต้องคิดใหม่เลยนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมของไทยเติบโตแบบก้าวกระโดดครับ ขายที่ดินได้เป็นหลักพันไร่เนี่ยนะครับ รวมถึงขยายไปยังเพื่อนบ้านเช่นสปปลาวแล้วก็เวียดนามอีกด้วยนะ นิคมไทยเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกนะครับ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะคุณอยู่ช่อง Property Expert Live นะครับที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปที่ชวนคุยเรื่องของอสังหาบ้านเมืองของไทยครับหลายๆคนก็จะบอกว่าอสังหาช่วงนี้ซึมจังเลยตลาดที่อยู่อาศัยเงียบๆนะครับหนี้ครัวเรือนไทยค่อนข้างสูง LTV ก็มาและคนก็กู้ซื้อบ้านยากคนไม่กู้และคนจะเช่ากันอย่างเดียวนะฮะแต่ต้องบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งในอสังหาภาคอุตสาหกรรมเนี่ยกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดอย่างหนักครับต้องบอกเลยว่าเวทีโลกนี้นะครับไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศอุตสาหกรรมนะที่แบบมีการผลิตในฝั่งของทั้งรถยนต์นะครับเรื่องของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไปหลายๆที่ทั่วโลกเลยนะซึ่งหากย้อนกลับไปเนี่ยก็จะสมัย Eastern Seaboard ตอนนู้นที่ไทยเปิดประเทศแล้วนะครับรับฉายาว่าเป็น Detroit of Asia นะครับบริษัทค่ารถญี่ปุ่นต่างๆนาเนี่ยก็มาเปิดที่นี่ครับและล่าสุดครับโลกของเราเนี่ยเกิดสภาวะตัว deglobalize นะครับแล้วก็ trade war อีกด้วยทำให้ขั้วอเมริกากับจีนเนี่ยไม่ค่อยจะถูกการต้องโยกย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่นที่ไม่โดนสงครามทางการค้านั่นเองนะครับก็ได้แก่ทั้งเวียดนามและส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากทางไทยด้วยซึ่งถึงแม้ไทยของเราเนี่ยจะค่อนข้างราคาค่าแรงแพงกว่าเพื่อนบ้านนะครับแต่โครงสร้างคมนาคมเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยไม่แพ้ใครครับแข็งแกร่งมากๆรถไฟก็มีมอเตอร์เวย์ก็โดนและไทยของเราเนี่ยก็ตั้งเป้าจะเป็น EV Hub ของอาเซียนด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแหมผลิตชิ้นส่วนรถยนต์กันยังดั้งเดิมแข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยนะครับพอ EV มาเนี่ยก็อยากจะได้ EV ตรงนี้อีก wave หนึ่งด้วยพูดง่ายๆว่า EV เนี่ยเป็น S curve ใหม่ของอุตสาหกรรมโลกนี้เลยนะครับถ้าไทยเราเนี่ยเกาะเทรนด์ตรงนี้ EV ได้เนี่ยนะครับเรียกว่ากินได้อีกนานเหมือนกับที่ไทยเนี่ยเคยกินบุญในอดีตตอนช่วงอุตสาหกรรมรถยนต์นั่นเองครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยครับไม่ได้มีแค่ทำเลที่ดีนะครับแต่ยังมีผู้ประกอบการนิคมอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งแข็งแกร่งอีกด้วยกล่าวคือถ้าคุณไปเลือกเพื่อนบ้านเวียดนามโอเคแหละประเทศกำลังพัฒนาผู้คนค่อนข้างเยอะแต่คำถามคือผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับแหมมีความเชี่ยวชาญมากขนาดไหนเรื่องของโน้ตฮาวเรื่องของเทคโนโลยีการสร้างเมืองบอกเลยว่าไทยของเราเนี่ยก็แกร่งมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับทาง WHA นี่นะครับก็เรียกว่าเป็นผู้นำด้านนิคมอุตสาหกรรมของเมืองไทยเลยนะครับมีการขายพื้นที่นี่นะฮะเพื่อจะให้โรงงานอุตสาหกรรมต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อเพื่อจะเปิดโรงงานที่นี่นะครับในปี 66 เนี่ยนะครับก็ขายที่ดินทะลุไปถึง 2,500 ไร่แล้วนะครับเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยแห่มาลงทุนที่นี่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการเร่งพัฒนาอีก 6 นิคมเลยทีเดียวฮะตอนแรกเนี่ยตั้งเป้าเพียงแค่ 1,750 ไร่นะครับตอนนี้เนี่ยขยายเป็น 2,500 แล้วเพราะว่ายอดขายเนี่ยดีกว่าคาดนะครับและนอกเหนือจากที่จะขายในไทยแล้วเนี่ยนะครับมีการขยายนะครับตัวนิคมเนี่ยไปยังเวียดนามอีกด้วยนะครับอีก2นิคมเลยครับโดยมุ่งเน้นไปยังธุรกิจด้านโลจิสติกส์นะครับคาดว่ามีการเช่าคลังสินค้าเนี่ยแตะไปถึง 200,000 ตารางเมตรเลยทีเดียวต้องบอกก่อนนะว่าทาง WHA เนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรมถึง12นิคมครับโดย11นิคมเนี่ยอยู่ในประเทศไทยนะครับและมีอีก1นิคมอยู่ที่เวียดนามครับซึ่งนิคมส่วนใหญ่อยู่แถวในโซน EEC นั่นเองนะครับตรงชลบุรีระยองและมีตัวสุพรรณบุรีเนี่ยคือ1ที่ครับโดยลูกค้าเนี่ยมีมากถึง871บริษัทนะครับแล้วก็มีพื้นที่รวมนะครับกว่า 68,000 ไร่เลยนะฮะผมบอกเลยนะครับว่านิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเนี่ยค่อนข้างใหญ่จริงๆนะครับหากดูจากแผนที่เนี่ยสีขาวๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับนิคมอุตสาหกรรมทั้งนั้นเลยนะฮะได้แก่ตรงนี้อมตะนครนะครับอีเทอร์ซีบอร์ดปลวกแดงและทางเวียดนามเนี่ยนะครับทาง WHA เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันครับโดยเน้นไปทางเรื่องของโลจิสติกนะก็เรียกว่าใกล้ทั้งตัวสนามบินด้วยนะครับแล้วก็ใกล้ตัวท่าเรือด้วยครับก็เรียกว่าเน้นพวกโกดังสินค้าขนส่งอะไรเงี้ยค่อนข้างเหมาะครับล่าสุดในปี 66 เนี่ยนะครับก็มีชาวต่างชาติเนี่ยมาลงทุนจำนวนมากนะได้แก่ทางจีนไต้หวันญี่ปุ่นยุโรปแล้วก็อเมริกาด้วยนะครับและก็มองว่าผลประกอบการเนี่ยจะแตะจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งหนึ่งฮะซึ่งพอร์ตโดยรวมของทาง WHA เนี่ยจะเป็นลูกค้าญี่ปุ่นถึง 30% นะครับจีนเนี่ยเริ่มตีตื้นมาที่ 14% แล้วนะครับโดยอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยเป็นตัว auto นะครับหรือว่าตัวรถยนต์นั่นเองนะกินไปกว่า 33% ครับและซึ่งสุดยอดดีลที่หลายคนเนี่ยตราตรึงกันก็คือเรื่องของตัว BYD นะครับที่ WHA เนี่ยปิดดีลการขายที่ดินกว่า 600 ไร่ให้กับทาง BYD มาตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ EV ที่ไทยนะครับและยังเปรยความหวังอีกว่าแหมค่าย EV จีนเนี่ยอยากจะมาไทยทุกคนนั่นแหละครับคือไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์การผลิตรถยนต์นะครับที่พวงมาลัยด้านขวามือนั่นเองแล้วก็ส่งออกตรงนี้ให้กับกลุ่มประเทศอื่นๆเช่นอาเซียนและก็ยุโรปด้วยนะครับเพราะว่าการขับรถเนี่ยบางประเทศเขาขับซ้ายไงแต่ไทยเราเนี่ยนะครับขับขวาก็เลยทำส่งออกทางขวาด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าที่นิคมอุตสาหกรรมไทยเนี่ยบูมแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามี BOI ด้วยแหละนะครับที่แบบว่ามาผลักดันส่งเสริมการลงทุนเนี่ยให้ค่ายรถยนต์จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเปิดในไทยนะครับเพราะว่าไทยเราก็ต้องการดึงอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยเข้ามาเปิดในไทยนะทำให้นิคมอุตสาหกรรมเรือสังหาไทยในแถบนิคมเนี่ยนะครับบูมกันตาแหกเลยฮะคาดว่าจะทำรถไฟฟ้าได้ประมาณ 150,000 คันต่อปีครับโดยทาง BYD เนี่ยเขามองว่านะครับว่าไทยของเราเนี่ยแล้วก็ทาง WHA เนี่ยนะครับถือว่ามี facility พื้นฐานในการทำอุตสาหกรรมอย่างดีนะครับทางคมนาคมแล้วก็ทางไฟฟ้าระบบสาธารณูปโภคเนี่ยระดับ world class ครับโครงสร้างพื้นฐานในคุณภาพเยี่ยมเลยฮะถ้าฟังผู้ของทาง BYD ว่าเขามีการ mention นะครับถึงทาง WHA ว่าเป็นผู้ที่สร้างนิคมอุตสาหกรรมสร้าง facility โรงงานระดับ world class นะครับอันนี้ผมถึงบอกได้ไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของที่ดินไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศที่ดีแต่ว่าผู้สร้างนิคมผู้สร้างเมืองที่อำนวยต่อการทำอุตสาหกรรมเนี่ยมันต้องดีด้วยนั่นคือเทคโนโลยีเป็นโน้ตฮาวนะครับดังนั้นต่อให้ทางเวียดนามนะครับเขามีพื้นที่ที่อำนวยรวมถึงทางนโยบายที่ส่งเสริมมากแค่ไหนเนี่ยแต่โน้ตฮาวมันก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับและนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งของทางนิคมอุตสาหกรรมไทยเนี่ยไปเปิดที่เวียดนามด้วยนะครับอย่างเช่นทาง Foxconn เนี่ยนะฮะก็มีการปักหมุดโรงงานใหม่ 300 ไร่นะครับบนนิคมของ WHA ที่เวียดนามครับกล่าวคือพื้นที่ดินดีก็ต้องมีโครงสร้างก็ต้องมีนิคมที่ดีด้วยนะครับมีความ world class มืออาชีพนั้น Foxconn เนี่ยก็เลยเลือกนิคมของไทยบนเวียดนามนะฮะฟังแล้วงงนิดนึงนะฮะและมีพื้นที่อื่นๆที่ตามมาอีกด้วยนะครับซึ่งเวียดนามในทาง WHA ขายไปประมาณ 900 ไร่เลยครับต่อมานะครับตัวฉางอันนะครับก็เป็นบริษัทรถยนต์ EV ชื่อดังจากจีนนะครับก็มาซื้อที่ดินนิคมของ WHA ที่ระยองด้วยนะก็มาตั้งฐานการผลิตโรงงาน EV แห่งแรกในอาเซียนที่นี่ครับซึ่งมูลค่าลงทุนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ 8,000 ล้านบาทเลยครับซึ่งรถยนต์เนี่ยค่อนข้างสวยดูดีเหมือนกันฮะเอาจริงๆเนี่ยหากดูเรื่องของการเติบโตนิคมอุตสาหกรรมในไทยเนี่ยก็มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเทียบจากปี 63 เนี่ยเติบโตสูงถึง 138% เลยทีเดียวฮะโดย 75% ของนิคมทั้งหมดนะครับตั้งอยู่ที่เขต EEC ครับและมีเม็ดเงินลงทุนที่นี่นะครับมากถึง 120,000 ล้านทีเดียวจากชาวต่างชาติและประเทศนะครับที่มาหนักที่สุดก็คือทางญี่ปุ่นครับอันดับ 2 อเมริกาและอันดับ 3 นี่คือจีนนะครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นคู่แท้คู่บุญของไทยมาอย่างช้านานนะครับลงทุนไปถึง 42,000 ล้านบาทครับสาเหตุที่ EEC เนี่ยมันบูมกว่าที่อื่นเนี่ยนะครับแล้วนิคมก็มากระจุกตัวอยู่ที่นี่เนี่ยทั้ง WHA แล้วก็ในฝั่งของทางอมตะนี่นะครับก็เพราะว่าแถบนี้เนี่ยมันมีตัวของขนส่งที่เอื้อต่อภาคอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับเช่นตัวของท่าเรือครับแล้วก็เรื่องของสนามบินอู่ตะเภานะครับมีทั้งตัวแหลมฉบังแล้วก็ตัวมาบตาพุดครับสัตหีบเองก็มีท่าเรือเช่นเดียวกันครับอย่างเช่นตัวแหลมฉบังเนี่ยเป็นท่าเรือติดอันดับ1ใน20ของโลกใบนี้เลยนะครับถือว่าหนักมากๆถ้าจะสามนำเข้าสินค้าหรือส่งออกสินค้าเนี่ยก็ผ่านท่าเรือเนี่ยก็ไปค่อนข้างดีนั้นอุตสาหกรรมก็เลยมาเปิดใกล้ๆกันครับประกอบด้วยทั้งโรงงานนะครับและในฝั่งของตัวโกดังสินค้าก็อยู่ในแถบนี้ด้วยครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีโรงรถไฟด้วยนะครับและอนาคตจะมีรถไฟตัวความเร็วสูงมาอยู่ในแถบนี้อีกด้วยทำให้โซนนี้เนี่ยยิ่งน่าดึงดูดเข้าไปใหญ่เลยนะครับถ้าใครจะทำก็ต้องมาทำโซนนี้นั่นแหละครับแต่ต้องบอกว่านิคมอุตสาหกรรมของไทยเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ WHA นะครับยังมีทางอมตะนครแล้วก็ทางโรจนะอีกด้วยนะและอย่าไปประเมินอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยแค่การก่อสร้างอสังหานะครับแต่ให้ดูเรื่องของตัวของ connection ด้วยครับอย่างเช่นอมตะนครเนี่ยนะครับก็มี connection กับชาวญี่ปุ่นมาอย่างช้านานนั่นก็คือดูแลกันมาหลายสิบปีครับก็เป็นช่วงญี่ปุ่นมาแรกๆเนี่ยอมตะเองก็ดูแลได้อย่างดีนะครับดังนั้นนอกจากเทคโนโลยีแล้วเนี่ยความเชื่อใจความ trust ที่เป็นคู่ค้ากันมาอย่างยาวนานเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญครับเมื่อบริษัทต่างๆนานาเนี่ยไปขยายการผลิตที่เวียดนามหรือเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะครับเขาอยากจะได้ทางอมตะเนี่ยหรือว่าคู่ค้าเก่าเนี่ยไปทำนิคมให้ด้วยนะครับเพราะว่าแหมก็เชื่อใจกันได้ครับอย่างเช่นทางอมตะนครเนี่ยก็มีการลงทุนนิคมอุตสาหกรรมที่ประเทศลาวด้วยนะครับพื้นที่เนี่ยประมาณ 20,000 ไร่นะทุ่มเงินประมาณ 30,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีคู่ค้าจากญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปทำโรงงานที่นั่นด้วยนะครับกล่าวคือก็เป็น connection เก่าๆนั่นแหละฮะแค่ย้ายที่ย้ายประเทศนะครับแต่ว่าความร่วมมือเดิมๆครับซึ่งเราเองก็มีความโดดเด่นนะครับนั่นก็คือใกล้กับทางจีนนะฮะมีรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมจีนอย่างรวดเร็วอีกด้วยไปยังคุนหมิงรวมถึงเป็นแหล่งพวกวัตถุดิบที่ดีด้วยครับไม่พอนะครับทาง Frasers Property นี่นะครับก็เป็นเครือของเจ้าสัวเจริญนะก็มีการพัฒนาที่ดินอุตสาหกรรมนะครับกว่า 8,000 ไร่นะครับและมองว่านี่คืออนาคตใหม่ของอสังหาไทยด้วยซ้ำครับปัจจุบันนะครับพวก warehouse คลังสินค้าโรงงานเนี่ยเติบโตดีนะครับในขณะที่ทาง e-commerce อุตสาหกรรมนี้เนี่ยก็โตกระฉูดด้วยกล่าวคือ e-commerce คนสั่งของออนไลน์เยอะแต่ว่าเบื้องหลังของการสั่งออนไลน์เนี่ยมันคือโกดังสินค้ามันคือโลจิสติกมันคือโรงงาน warehouse การผลิตครับและมันไม่ใช่การเชื่อมโยงโลจิสติกแค่เรื่องของไทยนะครับมันเป็นเรื่องของภูมิภาค CLMV ไปทางเวียดนามทางลาวทางกัมพูชา ตอนนี้อีคอมเมิร์ซเนี่ยโตไปถึง 3.5 ล้านล้านบาทแล้วนะครับก็ต้องเรียกว่าบูมจริงๆนะครับแม้แต่เจ้าสัวเจริญเนี่ยยังต้องหันเข้ามาในอุตสาหกรรมเลยนะครับมีพื้นที่ดินแถวบางนาเนี่ยกว่า 4,000 ไร่เลยทีเดียว และไม่ใช่แค่ไทยนะครับในฝั่งของเวียดนามเนี่ยทางเฟเซอร์เองก็ไปเช่นเดียวกันนะครับโดยพัฒนาพื้นที่กว่า 300 ไร่เลยนะครับเม็ดเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่ 1,400 ล้านครับต้องบอกว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะครับถ้าวันนี้เนี่ยรถไฟความเร็วสูงนะครับอย่างไทยจีนเปิด 70 เนี่ยนะครับรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเปิดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหสวรรค์แหลกอสังหาเติบโตดีขนาดที่แบบว่าธุรกิจเกี่ยวกับพวกเมกาโฮมเนี่ยนะครับพวกขายวัสดุก่อสร้างเนี่ยนะครับไปบูม EEC กันอย่างหนักเลยครับซึ่งหมายความว่าฝั่งตะวันออกของไทยเนี่ยนะครับเติบโตไม่น้อยถ้าใครจะลงทุนก็อย่าลืมเล็งๆแถวนี้เอาไว้ด้วยนะจ๊ะโดยสรุปแล้วนะครับเห็นว่าอสังหาไทยยังไปต่อนะครับแต่อาจจะไม่อยู่ในรูปแบบดั้งเดิมอย่างเช่นที่พักอาศัยแต่จะหรือว่าอสังหามันมีหลายรูปแบบมากๆนิคมเองก็เป็นหนึ่งในทางของอสังหาเช่นเดียวกันครับแต่สุดท้ายนี่ไม่ว่าจะโตเนี่ยอสังหาโดยรอบพื้นที่ดินเนี่ยก็จะเติบโตด้วยเช่นเดียวกันและไทยเรากำลังผลักดันโซนนี้อย่างมากนะครับนี่เป็นโอกาสของใครหลายคนนะลองศึกษาดูดีๆครับนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับถ้าคุณรักอสังหาก็คือเพื่อนกันนะและถ้าใครอยากฟังความรู้เชิงลึกนะครับหรือว่าเป็นสัมมนาสดการลงทุนอสังหาเนี่ยนะครับผมมีสัมมนาสด2วันนะครับชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงอยากซื้อและได้ cash flow เติบโตอย่างต่อเนื่องถือได้ยาวๆเนี่ยต้องห้ามพลาดสัมมนานี้ครับขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายถือได้กว่าด้วยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ